สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผมวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเกมน้องนนท์และก็น้องมิกนะครับ
น้องมิกน้องมิก
วันนี้เราทั้งสามคนจะชวนทุกคนมากินตำส้มตำนะครับผมและวันนี้เรามี
ซี่โครง
ซี่โครงหมู
หมู
ซี่โครงหมูหมัก
กึ่งไก่
นะครับผม
ไอ้อย่างก็ไอ้อย่างก็
มั่งยัง
หมูหมักหมูหมักกึ่งไก่
<laughs> อันนี้เป็นหมูหมักอะไรนะวิงแซบ
วิงแซบผม
เออ ที่แรกกะว่าจะทำหมูหมักอ่าบาร์บีคิวแล้ว
ไม่แซบ
คือมันมีหลายขั้นตอนไง ก็เลยทำไม่ทัน ก็เลยเอาวิงแซบมาหมักก่อนลองลอง
ลาดเลย
แต่เราลองชิมเนี่ย อร่อยนะครับผม
อร่อย
เนี่ย
สุดยอดมาก
นั่นชิมก่อนเขาเลยอ่ะ
อื
โอ้ย
ม อื
นี่
ม
นั่นล่ะไอ้มิกชิ้นใหญ่สุด
อืม
เฮ้ย กัดมือกันให้เหรอ
เห็นไหม
เช็ดเลย
อืมเลย
มันก็อร่อยเหมือนกัน อืม แล้ววันนี้ก็ส้มตำ
อืมข้าวเหนียว
วันนี้ วันนี้ตำมั่วนะครับผมถือว่ามั่วแล้วกัน วันนี้ใส่ข้าวโพดข้าวเหนียวด้วย <laughs> มีเอาใส่ มา เดี๋ยวเรามากินกันแล้วครับผมในเที่ยงแบบนี้หิวข้าว
ผมก็ตัด
มา ซื้อข้าวมาครึ่งกิโลครับวันนี้
อื้อหือ
กินให้หมดเลยนะ
เพราะว่า ถ้าถ้าไม่กินข้าวกันกินแต่หมูก็จะมี
อ่าตอง
ส่วนแบบ
ของตัวเอง
ให้กลายเป็นหมูไง
ใช่เราจะกลายเป็นหมู
เมื่อกี้
วันนี้กระดูกอ่อนนะครับผม
ซี่โครงหมู
อ่า
ย่าง
ใช่แล้ว อ่ะ มีกันไหม
กับอู้กระเด็น
มีกันไหมข้าวเหนียวอ่ะ
เอานิดนึง
อ่านิดนึง
เพราะไม่ชอบกินข้าวเหนียวเพราะชอบกิน
<laughs> รู้กันเรารู้กัน
ชอบกินหมูอย่างเดียว
เออ
ไอ้อย่างมันตัดยากจังหรอ
<laughs> มันเป็นกระดูกอ่อนอะ
บอกอ่อนแล้วก็อันนี้คือดูแข็ง
กระดูกอ่อน
ไม่งอ เราไม่งอ นี่ จัด มาครับทุกคนครับผมวันนี้กินส้มตำด้วยกัน เป็นไงเป็นไง
อืม หอม
สุดยอด อืม
ย่างตั้งแต่แปดโมงเช้า
อืม
กี่ชั่วโมง ตอนนี้บ่ายสอง
อืม
บ่ายเที่ยงตอนนี้เที่ยงดูนาฬิกายังไงเป็นบ่ายสองเนี่ยฮะ
ยัง
บ่ตรงนะบ่
อืม
ตาคนน่ะดิไม่ตรง
อืม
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 ตกกันมีมอก
อืม อือหือ
ฮะ
กระยุก
กระดูกอ่อน
ก็บอกแล้วมันมีกระดูกอ่อน <laughs> เออหืออะไร
อือหือ
กัดเข้าไปเต็มเลย
ชวนแม่พี่น้องๆมากินหน่อยสิ
มาทุกคนครับ กินด้วยกันครับผม ตอนเที่ยงอย่างนี้พี่เกมไม่ค่อยอยากจะชวนนะเพราะว่าพี่เกมกินอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่
แบบใช้เราชวนไง พี่เกมแบบ
ให้น้องชวนไงพี่ชวนทุกคลิปแล้วเขาไม่มากันนะ
<laughs> ถ้าของมาได้แต่อีดู
อ่ะมาจริงเราก็ทำทุกวันอ่ะเราก็ชวนกินนี่ ใช่ไหมครับทุกคนถ้ามาจริงผมก็ให้ทุกคนกินกับพวกเราอ่ะ อืม ทุกคนดูครับพี่โครง สุดยอด
อืมไอ้ข้าวเหนียวนุ่ม
แล้วมาแย่งเขากินทำไมของตัวเองอยู่นี่
จับจับปุ๊บรู้สึกได้เลย
<laughs> แย่งข้าวเหนียวกว่า
ยังไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ได้
ไอ้บอกบอยจับข้าวเหนียวไป
อืม
ไม่ชอบ
<laughs> ไม่ชอบหมู
ไม่ชอบข้าวเหนียว
ถ้ามาช่วยกันทำอ่ะจะให้แทงหมู ถ้าแทงปุ๊บ มันจะนุ่ม
น่าเบียกออกมา
อืม
ไหนเสียนัดมากี่โมง
เรื่อง
น้ำมาเที่ยง
ผมก็มาเที่ยงตรงนะ <laughs> ไม่เผื่อเวลาสักหน่อย ดับรถที่เที่ยงตรงเป๊ะครับ
อ้าว แม่ส้มตำไม่กินกันเลยเขา
หล่อไปกำนึงแล้ว
อืม
อือหือไอ้
มีข้าวโพดด้วย ตำไอ้ยังนี่
ไม่บอก ไม่บอกใส่ข้าวโพด ก็เลยเอาใส่ครับ
ตำมั่วตำซั่วตำแตง
อือหือ นุ่ม
นัว
มันมันอ่ะ
อือหือ
มันมากเนี่ยเฉพาะโดยเฉพาะตรงกลางเนี่ยนะไอ้
นี่ ใช่ อืมเนี่ย
เนาะ อือหืออ้วน
แต่แต่ข้างๆมันจะแห้งหน่อยนึง
อืม อืม
อือหือ
อืม สองมือเขาเนี้ย
ห้านิ้ว
อร่อยอ่ะ
ขึ้นชื่อว่าหมูแล้วเนาะหมูย่างด้วย
ใช่
จะไม่อร่อยไปไหน
หมักด้วยอันเนี้ย
มากินตอนนี้อีก
ข้าวเที่ยงไง
ชอบกันไหม
เดี๋ยวข้าวเที่ยงก่อนแล้วมากินนี่ ไม่งั้นไม่อิ่ม
อือหือ ไม่อิ่มเลยอ่ะ
ใช่ต้องกินสองต่อ
สุดยอด เดี๋ยวเย็นนี้จะให้น้องมิกไอ้ผัด ผักบุ้งไฟแดงให้กินนะครับ เย็นนี้
ผักบุ้งยาว
รอชมคลิปต่อไป อืม กินหรอ
เชฟมิก
ทำไม่เป็นด้วย ผักบุ้งไฟแดง อ๋อเคยเห็นเขาทำอยู่ลองทำดู
ไม่อยาก
เมนูพื้นฐาน
หนาวไป ร้อนมาก็ร้อนจริงครับผม
ร้อนนี่แล้ว
ทำอะไรนิดหน่อยเหงื่อไหลเลย พึ่งพัดลมอีกแล้ว
พัดลมน้อยใจอยู่
ตอนกลางคืนรู้สึกว่ามันร้อนมากเลยนะ ผ้าห่มนี่แบบ ต้องถีบออกอะ
หน่องเปิดพัดลมผมพานอน
แต่มันเลยเอาพัดลมเป่าตาให้มันรับ
แต่ละคน
เปิดพัดลมผมผ้าครับทุกคน
แต่พัดลมห่มผ้าดีพัดลมเป่าตาให้หลับนี่
มันรับง่ายไง
อาการน่าจะหนักแล้ว
ตามันแห้งแล้วแบบมันอยากจะรับอะไอ้บ่เคยเป็นนะ
บอก
แสดงว่านนแปลกคนแล้วเนี่ย
ไปไปตรวจตรวจสมองซะบ้างนะ
ดูเขาพูดแหละ
ไม่ต้องอันนี้ดีกว่า ไม่ต้องเปิดก็ได้
อะไร
แค่ลงหัวลงหมอนก็หลับไปแล้วไม่ต้องเปิดพัดลมหรอก
ใช่เราอะ
อืมนู่นนี่นี่ไม่ต้องเรา
อ๋อ
หัวลงหมอนก็หลับไปตายแล้ว คืนนึงไงนอนอยู่ ไม่ใช่ท่าเดียวนะครับผมรอบทิศ
รอบทิศครับผมวนแบบ
อืม
เข็มนาฬิกาทุกคน
อืมไอ้อย่าอู้ความจริงนะ
<laughs>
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 ไม่มีใครนอนด้วยได้อ่ะ
โอ้ย
มีช่ำอ่ะนอนกันนู่นนะ
ช้ำ
ขนาดผมนอนด้วยยังตีนถีบผมอะทุกคน เหมือนกับละเมอหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ
อืมก็หลับมา
ดีก็ตีนถีบตึบเอ้าอะไรวะนนถีบทำไมวะ
<laughs> คิดแล้วก็ขำ
เดี๋ยวก็หัวโขกเตียงตึ้ง <laughs> พี่เกมต้องตื่นขนาดปีใหม่จุดลูกบอลยังไม่ตื่นนะทุกคน สุดยอดจริงๆ
นอนคอพับอยู่ตลอดอ่ะ อือหือ อันนี้อร่อยว่ะ
ช่วงนินทานนั่นเหรอ
บูลลี่บูลลี่
อืม
กินอีก
อ๋ออิ่มละ
อย่าเพิ่งอิ่มกินอีก อืม
ต้องแย่งกันกินมันจะอร่อยอ่ะ
ใช่ หาเกมเดี๋ยวตั้งเยอะนะ
สักสิบคนเนาะเมนูเนี้ย
อืม
นุ่มๆๆอ่ะ
บ่ถึงหนึ่งนาทีหายหมดละ
อืม จะบอกว่าอิ่มนะทุกคน อิ่มมากนะ
อืมไอ้ ข้างใต้เข้มข้นกว่า แบบรู้สึกแบบ แซ่บอ่ะ <laughs>
มันไหม้ไปกิน
แต่นั่นชอบไง
ไหม้เกิน
นิดหน่อย
ตอนนี้ผมต้องการน้ำเพราะข้าวเหนียวติดคอ
ไปกินสิ
ร้อยไปทีเดียว
อืมให้ข้าวโพด อิ่มแล้วมิกอะ
อิ่มครับ <laughs> หนังท้องตึงหนังตาก็จะหย่อนนะ
ข้าวเหนียวด้วยอ่ะตอนเนี้ย
อิ่มนานด้วยข้าวเหนียวมันจุ
ภาคเหนือเราชอบกินข้าวเหนียวครับ
นนเนี่ยกินทุกวันอ่ะ
ถ้าไม่กินข้าวเหนียวแบบไม่มีแรง <laughs> ยิ่งไปยิ่งยิ่ง
เดินเดินเหมือนจะล่มอ่ะ
ยิ่งไปทำงานนะถ้ากินข้าวเจ้าเนี่ยโอ้แป๊บเดียวครับผมหิวข้าวแล้วถ้ากินข้าวเหนียวเนี่ยมันจะอยู่ท้องนาน มันจะมีแรงมันไปอืดในท้องด้วยไง
ใช่
<laughs> พอทีนี้ท้องก็จะป่องออกป่องออกอะ
อืมท้องมันก็จะอิ่มนาน ข้าวเจ้ามันมันไม่ค่อยเท่าไหร่
กินมื้อเดียวก็อยู่ได้เป็นวันแล้วน่ะถ้าบ่ทำอย่างนะข้าวเหนียว ตัดให้หน่อยเสีย <laughs> ฝั่งนี้หมดแล้ว
ฝั่งนี้อิ่มแล้ว
อย่าเพิ่งอิ่มสิ
อยู่คนเดียวเลย
ส้มตำ
โอ้ย
แซ่บทุกวันเลยไอ้
อืมเอาข้าวเหนียวพอเหรอ
พอแล้วครับอิ่มอิ่ม
พอแล้วก็พอครับ จะได้เก็บไว้กินตอนเย็นๆส้มตำก็เหลือเป็นจานเลย
บ่ถึงเย็นหรอ
อันนี้ไม่ให้กินแล้วนะ
เอ้ย
พอเนี่ย
ขอสักตอนหนึ่งก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อิ่มละ
จะเหลือไว้กินตอนเย็น
โอ้โหด้วยขี้โกงอ่ะ
<laughs> อ้าวเวลาให้กินน่ะไม่กินอ่ะเนาะ
นี่ไงกินไงต้องกินเยอะแล้วเนี่ย
เออเวลานอกรอบก็ไม่ให้กินแล้วนะครับผม
ผม
ไปเดี๋ยวคลิปนี้
ผมกินไปขี้โครงเดียวก็พอใจแล้ว
อืม ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็ชวนทุกคนมากินส้มตำด้วยกันนะครับ วันนี้ก็มีซี่โครงหมู อ่าย่างนะครับผมอร่อยมากๆเลยครับ
ส้มตำ
เดี๋ยวตอนเย็นนี้ก็จะให้น้องมิกอ่า ผัดมาม่าเอ้ย <laughs> มัน
ผัดมาม่าก็ได้ผัดมาม่าก็เป็น
ไม่ไม่มาม่าแมว ผัดผักบุ้งไฟแดงอยากจะเห็นไง อ่า โอเค
ได้
เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ และพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ